สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอะค่ะที่ล่องลอยไปในกระแสน้ำที่ สามารถสร้างอาหารหรือไม่สร้างอาหารเองก็ได้ ภาวะโลกร้อนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ต่อไปในปีข้างหน้าเราก็จะเริ่มมีการพัฒนาระบบการเลี้ยงอะค่ะ ของแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์ในกลุ่มของโรติเฟอร์เนี่ยให้เลี้ยงได้ในทุกสภาพอากาศ เพิ่มผลผลิตของอาหารมีชีวิตของเราให้ได้ค่ะ
โอ้โหมันเล็กจริงๆ คุณผู้ชมสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับ ลองเดากันดูฮะว่าอยู่ในแก้วนี้คืออะไร <laughs> นี่คือเจ้าแพลงก์ตอนครับ แพลงก์ตอนนี่ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีของการอนุบาลสัตว์น้ำเลยนะครับผม แต่ด้วยปัจจุบันนี้ฮะโลกของเรานั้นมันร้อนขึ้นครับ คุณภาพก็ด้อยลง ปริมาณก็น้อยมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการเพาะเลี้ยงแพลงก์ตอนกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันที่นี่ครับ สถานีวิจัยประมงคลองวาฬจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วิธีการเลี้ยงทำอย่างไรตามมาด้านในครับ มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยกับมือหนึ่งของการเลี้ยงแพลงก์ตอนของที่นี่นะครับกับพี่วัฒนาอากรรัตน์สวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้เอาจริงๆนะอันนี้คือห้องปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ
ใช้งานจริงเลี้ยงจริงที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วแพลงก์ตอนมันคืออะไรมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับพี่ครับ
ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอะค่ะที่ล่องลอยไปในกระแสน้ำที่ สามารถสร้างอาหารหรือไม่สร้างอาหารเองก็ได้ ถ้าเป็นกลุ่มของแพลงก์ตอนพืชเนี่ยค่ะเขาจะมีสารสีภายในที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์
ครับ ครับ
มีการสร้างอาหารเองได้เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตในกระบวนการสังเคราะห์แสงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ฮะ
คือกลุ่มของแพลงก์ตอนสัตว์จะเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะถือว่าเป็นผู้บริโภคขั้นที่1โดยจะกินแพลงก์ตอนพืช
ครับ จำง่ายๆคือมีทั้งแบบแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์
ค่ะ
ซึ่งตัวมันเล็กมากเลย
ใช่ค่ะ เราต้องส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ฮะผมเอางี้ดีกว่าขออนุญาตนะฮะไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยผมยังไม่เห็นมีตัวอะไรสักตัวเลย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่โดยทั่วไปอะค่ะ เราจะดูโดยการแยกจากสารสีก็คือสีที่ออกมาในตัวของเขาอะค่ะ
ครับ เช่นที่พี่บอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบแพลงก์ตอนพืชเนี่ยมันจะมีสารอะไรคลอโรฟิล
ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องเป็นสีเขียวอย่างเดียวไหมฮะคลอโรฟิลนี้
ไม่จำเป็นค่ะ ขึ้นอยู่กับสารสีภายในบางทีก็มีคลอโรฟิล
อ๋อเหรอ
A B หรือ C ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของแพลงก์ตอนค่ะ
ครับ อะไรมันคือปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องกลับมาทำการวิจัยในเรื่องของแพลงก์ตอนบ้างฮะ
ภาวะโลกร้อนส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบ สิ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนแปลงที่สุดก็คือในเรื่องของอุณหภูมิค่ะ ที่ระยะใน 2-5 ปีเนี้ยมาค่ะอุณหภูมิน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1-2 องศา
แต่ก่อนเนี่ยคำว่าแพลงก์ตอนเนี่ยมันคือถ้าเราเคยเรียนมาเคยดูสารคดีมามันคืออาหาร
ใช่ค่ะ
ของพวกปลา
ใช่ค่ะ
ปลาวาฬปลาอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าตัวนี้มันจะเป็นอาหาร
ใช่
ชั้นดีของสัตว์ที่อยู่ในทะเล
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหานั่นหมายความว่าวัฏจักรของในทะเลก็มีปัญหาตามไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นไปตามห่วงโซ่อาหารค่ะเขาจะเป็นถ้าเป็นแพลงก์ตอนพืชเนี่ยค่ะถือว่าเป็นผู้ผลิตขั้นต้นแล้วก็ถ้าเป็นแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ยก็จะเป็นผู้บริโภคขั้นที่1ถ้าเกิดผู้ผลิตขั้นต้นไม่ผลิตอาหารออกมาให้
ครับ
ผู้บริโภคขั้นที่1กินก็จะไม่มีการเขาเรียกอะไรการกินกันเป็นทอดๆอะค่ะ
ครับผมแล้วในการวิจัยครั้งนี้ครับเราเริ่มวิจัยกันมากี่ปีแล้วฮะตรงนี้
ตอนนี้อยู่ที่ระยะ 6 ปีแล้วค่ะส่วนใหญ่เราจะหาผลกระทบ
อืม
จากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรืออุณหภูมิที่เพิ่มสูงมีผลกระทบต่อผลผลิตและคุณภาพของแพลงก์ตอนพืชหรือแพลงก์ตอนสัตว์อย่างไรค่ะต่อไปในปีข้างหน้าเราก็จะเริ่มมีการพัฒนาระบบการเลี้ยงอะค่ะ
อืม
ของแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์ในกลุ่มของโรติเฟอร์เนี่ยให้เลี้ยงได้ในทุกสภาพอากาศเพิ่มผลผลิตของอาหารมีชีวิตของเราให้ได้ค่ะ
แสดงว่าแต่ละฤดูเนี่ยมันจะมีผล
ใช่ค่ะ
ยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีผลกระทบมากไปอีก
ใช่ค่ะผลผลิตลดน้อยลงแล้วก็คุณภาพต่ำลงค่ะ
แต่งานวิจัยของเราในครั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่ให้การเลี้ยงแพลงก์ตอนเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ทุกสภาพอากาศ
ใช่ค่ะ
และยังคงมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่เขาต้องเลี้ยงแบบนี้อย่างเดียวเลยไหมฮะในวิจัยของเรา
ไม่ค่ะอาจจะมีทั้งทำวิจัยทั้งภายในห้องปฏิบัติการนอกห้องปฏิบัติการหรือควบคุมในตู้ควบคุมอุณหภูมิแบบนี้ค่ะ
ครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คือกระบวนการอะไรครับตรงนี้
อันนี้เป็นการเลี้ยงแพลงก์ตอน พืชในห้องปฏิบัติการค่ะซึ่งห้องนี้เราจะมีการควบคุมปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนพืชทั้งหมดค่ะ
พอเราเลี้ยงเองเสร็จปั๊บเนี่ยคือเราใช้เองในศูนย์วิจัยเราเองหรือว่าเรามีการขยายส่งต่อไปให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆยังไงบ้างครับ
เรา เลี้ยงเองเพื่อให้เป็นอาหารลูกสัตว์น้ำวัยอ่อนค่ะแล้วก็ทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นวิจัยของทั้งกลุ่มของแพลงก์ตอนพืชกลุ่มของแพลงก์ตอนสัตว์เราก็จะมีการอาจจะขายหรือความอนุเคราะห์ในการจัดส่งให้เพื่อไปทำวิจัย
อืม อืม เอาแล้วนั่นหมายความว่าแบบนี้เนี่ยคือเกษตรกรท่านใดที่สนใจเขาสามารถติดต่อขอซื้อไปเพาะเลี้ยงเองได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ เราก็จะมีการขายให้ค่ะก็คือ1ขวดนะคะคือ1ขวดปริมาตร
อ่าฮะ
1,000 มิลลิลิตรหรือ1ลิตรเราจะขายในราคา45
ครับ
บาทค่ะ
แต่ใช่ว่าทุกคนที่ซื้อไปแล้วจะเพาะเลี้ยงประสบความสำเร็จได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างฮะ
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยค่ะปัจจัยที่เราผลิตหรือให้กับแพลงก์ตอนเราจะต้องมีการ เรียนรู้หรือรู้วิธีการเพาะเลี้ยงในเบื้องต้นเกี่ยวกับการผลิตแพลงก์ตอนค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต
คุณผู้ชมมาเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะนำไปต่อยอดนะฮะในการที่จะเอาเป็นอาหาร
ใช่ค่ะ
ของสัตว์
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าโทรมา
ได้ค่ะ
ขอดูศึกษาดูงานกันได้ไหมฮะ
สามารถติดต่อมาที่สถานีวิจัยประมงคลองวาฬคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ค่ะ โดยเบอร์อยู่ที่ 032-661-168 ค่ะ
ครับผมเอาละฮะเห็นแบบนี้ยังไม่จุใจอยากจะดูขั้นตอนในการปฏิบัติ ทำยังไงบ้างกระบวนการแบบนี้ขอแอบดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ไปงั้นเราไปแอบดูกันดีกว่าครับ พามาดูนะครับขั้นตอนการเพาะเลี้ยงแพลงก์ตอนแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแพลงก์ตอนพืชก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าทำอย่างไรนะครับอยู่กับคุณชลดานะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คือทั้งห้องตรงนี้เป็นแพลงก์ตอนพืชใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นวิธีการขยายของพืชโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแพลงก์ตอนสัตว์จะต้องไงฮะแยกอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่นี่จะมีการเลี้ยงแบบแยกโซนชัดเจนค่ะก็คือจะมีการเพาะขยายพันธุ์แพลงก์ตอนพืชในห้องปฏิบัติการแล้วก็มีขยายแบบ
อ๋อ ครับ
mass culture นอกห้องปฏิบัติการ เพื่อไปเป็นอาหารให้กับโรติเฟอร์อีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผมอ่ะเอาขั้นตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าฮะ
ค่ะ
อะไรยังไงบ้างฮะดูเต็มโต๊ะไปหมดเลยตรงนี้
ค่ะ เริ่มต้นนะคะก็จะเป็นน้ำเค็มค่ะ ความเค็ม 28 ppt ค่ะ ใช้สำหรับการเพาะขยายพันธุ์แพลงก์ตอนพืชในห้องปฏิบัติการ น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำที่ได้มาจากธรรมชาติ แล้วก็มาฆ่าเชื้อน้ำ
โอเค อ๋อต้องฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อก่อนด้วยค่ะแล้วก็ฆ่าเชื้อทั้งทางเคมีก็คือฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน
ครับ
แล้วก็มีการฆ่าเชื้อ ผ่านเครื่อง autoclave ค่ะ เป็นทางกายภาพ
แล้วก็มาบรรจุอยู่ในขวด
ใช่ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่ฮะ
1 ลิตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อได้ขวดน้ำมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการขยาย โดยเริ่มจากการลนปากขวดทุกขวดค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะฆ่าเชื้อบริเวณรอบปากขวด ถ้าลนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดปากขวดรอไว้ค่ะสำหรับการใส่ปุ๋ยต่อไปค่ะจะมีปุ๋ยอยู่
ครับ
2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสำหรับเพาะขยายพันธุ์แพลงก์ตอนพืชกลุ่มสีเขียว แล้วก็กลุ่ม flagellate แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือกลุ่มไดอะตอมค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ากลุ่ม สีเขียวหรือกลุ่ม flagellate ค่ะ เราจะใช้ธาตุอาหารอยู่ 2 ตัวด้วยกัน
ฮะ
ก็จะเป็นธาตุอาหารหลักค่ะ ก็จะเป็นธาตุอาหารสีเหลือง มันชื่อสูตร Conway Medium ค่ะธาตุอาหารนะคะ
ครับ
จากแหล่งน้ำของเราเนี่ย จากทะเลโดยตรง ดังนั้นมันมีธาตุอาหารที่เพียงพออยู่แล้วแล้วตัวที่2นะคะ
นะฮะ
ก็จะเป็นวิตามินค่ะ จะเป็นวิตามินไตรวิตบีค่ะ
ก็จะใส่ปุ๋ยลงไปก่อนเหมือนเป็นอาหารเขา
ใช่ค่ะ อาหารใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะโอเคครับ
พอตอนทำอะค่ะ มันมีปุ๋ยอยู่ 2 ประเภท เราก็จะใช้ ปิเปตอยู่ 2 อันค่ะ เพื่อที่จะ
ครับ
ไม่ปนเปื้อนกัน ถ้าในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดอะค่ะเราสามารถรันกลับไปได้เลย
ครับ
สุดท้ายแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานของเราเนี่ยเกิดจากตรงไหน เราจึงทำทุกอย่างให้เป็นระบบมากที่สุด แล้วจากนั้นก็จะมีลนปากขวดของอาหารค่ะ
อันนี้ปริมาณในการใส่นี่ใช้เท่าไหร่ฮะ
1 ml ต่อน้ำ1ลิตรค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวของวิตามินนะคะ 1 ml เหมือนกันค่ะ
อันนี้ ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเพาะขยายพันธุ์ ก็คือจะใช้หัวเชื้อจากห้องปฏิบัติการเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปวันนี้ก็จะเป็นการขยายตัวคอเลราให้ดูค่ะเราจะใช้ตัวเขียวเข้มแบบนี้ค่ะ
นี่เลยนะ ฮะ ฮะ
มันเป็นหัวเชื้อ
โอเคครับ
มาสับขยายค่ะ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้ค่ะประมาณหนึ่งจนมันสีเขียวเหมือนกันเนี่ยค่ะ
โอเคครับผม
ใช่เขาเรียกว่าอยู่ในระยะ exponential ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมค่ะสำหรับการเอาไปเพาะขยายพันธุ์ข้างนอก หรือให้เป็นอาหารสำหรับสัตว์น้ำวัยอ่อนค่ะ ลนปากขวดเหมือนเดิมค่ะทุกขั้นตอน แล้วจากนั้นเราก็จะใส่ไปในขวดประมาณ 40 ml ค่ะ
ต่อขวด
ใช่ค่ะต่อขวดประมาณ
นะครับ
40 ml
ตอนนี้น้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนๆมากๆเลยนะตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราเทตัว
ใช่ค่ะ
เจ้าแพลงก์ตอนไปนะครับ
หลังจากนั้นเราก็จะปิดด้วยฟอยล์นะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมกับลมค่ะ เพื่อที่จะให้มีการเจริญเติบโตตลอดเวลา
ครับ
ใช่ ไม่ให้มันตกตะกอนแล้วก็ กวน พวกอาหารที่ใส่ลงไปทั้งหมด แล้วก็มีการได้รับแสงอย่างเพียงพอและพอๆกันค่ะ
ครับ แสดงว่าแสงเนี่ยเราจะต้องเปิดไว้แบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าเรามีระยะเวลาในการเปิด
มีระยะเวลาในการเปิดค่ะ ก็คือจะเป็น 12 12 ชั่วโมงก็เปิดปิดแสงค่ะ
และอากาศล่ะฮะ
อากาศก็คือจะควบคุมแบบนี้ตลอดค่ะ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 บวกลบ 2 องศาเซลเซียสค่ะตลอดเวลา
โอ้
มีการตั้ง timer ไว้
อ๋อฮะ
ว่าระยะเวลานี้เราจะทำการเปิดไฟเปิ
ครับ
ดแอร์
สำหรับผ่านกระบวนการนี้เสร็จปั๊บเราจะต้องตั้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสัก กี่วัน
สำหรับแพลงก์ตอนแต่ละชนิดก็จะมีระยะเวลาต่างกันไปค่ะก็คือระยะเวลาที่เขาสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อฮะ
ก็คือหรือจะเรียกว่าระยะ
ครับ
exponential phase ค่ะ
ครับ
ใช่
อันนั้นคือพร้อมใช้งานได้เลยไหมฮะ
พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
อยู่ประมาณสักกี่วัน
กลุ่มคอเลราค่ะ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ7-10 วันค่ะ
คือตัวที่เราใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะอันนี้อีก
ใช่ค่ะใช่
7-10 วันเนี่ยน้องก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วระหว่างก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยระหว่างนี้เราต้องมีการให้อาหารเพิ่มเติมด้วยไหมฮะตรงนี้
ไม่ค่ะ ก็คือสารอาหารเนี้ยสามารถคงอยู่ได้เรื่อยๆ
อ๋อครับ
เราสามารถรักษาหัวเชื้อเนี่ยค่ะ ได้เป็นเดือนๆ
เอาละครับหลังจากที่เราเพาะเลี้ยงในห้องแลบเรียบร้อยปั๊บ
ค่ะ
ต้องนำออกมาอีก
ใช่ค่ะ มาเพาะขยายแพลงก์ตอนพืชนอกห้องปฏิบัติการ หรือการเพาะขยายแบบ mass culture ค่ะ ก็คือเพาะขยายแบบปริมาณมากไปเลย
อ๋อ ครับผมภาชนะต้องอยู่ประมาณกี่ลิตรยังไงบ้างฮะ
ก็คือภาชนะที่เราสามารถเพาะขยายนะคะ ตั้งแต่ 10 ลิตรเป็นต้นไปได้เลย เริ่มต้นนะคะ เราจะมีการเตรียมน้ำความเค็ม 25 ppt ค่ะสำหรับเพาะขยายแพลงก์ตอนพืช
ครับ
มีการฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน แล้วก็ ผ่านไประยะเวลาประมาณ 1 วัน เราก็จะมีการตรวจเช็คคลอรีนค่ะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารค่ะ อาหารที่ใช้ก็เฉพาะเจาะจงกับแพลงก์ตอนพืชแต่ละชนิดค่ะ อัตราส่วนที่ขยายนะคะ
อัตราส่วน
ก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 50 ลิตรค่ะน้ำเลี้ยงเนี่ย 50 ลิตรเราจะใส่หัวเชื้ออยู่ที่
ครับ
1 ลิตร
1 ลิตรเราเลี้ยงแบบนี้ไปประมาณสักกี่วัน
ถ้าเกิดว่าเป็นแพลงก์ตอนกลุ่มสีเขียวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 วัน ก็จะอยู่ระยะ exponential phase แล้วค่ะ เราก็สามารถเอาไปให้สัตว์น้ำที่เราเลี้ยงได้เลย
ครับ เอาละครับแล้วต่อไปนะพาไปดูการเพาะเลี้ยงนะครับแพลงก์ตอนสัตว์กันต่อครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่โรงเรือนการเพาะเลี้ยงแพลงก์ตอนสัตว์นะคะ หรือว่าโรติเฟอร์ของทางสถานีวิจัยประมงคลองวาฬค่ะ
ครับผม
ค่ะ ภาชนะนะคะที่ใช้ในการเลี้ยงโรติเฟอร์ค่ะ
ครับ
ภาชนะของเรานะคะก็มีตั้งแต่ถัง 200 ลิตร
อ่าฮะ
ถังไฟเบอร์ 500 ลิตร หรือจะแม้กระทั่งถัง2ตันนะคะ สามารถใช้ได้ทุกภาชนะทุกถังค่ะ เริ่มต้นนะคะ อาหารสำคัญที่สุดค่ะอาหารที่ว่าก็จะเป็นแพลงก์ตอนพืช
อืม ครับ
ซึ่งแพลงก์ตอนพืชก็เมื่ออยู่ในระยะ exponential phase นะคะ เราก็จะ สูบด้วยไดโวค่ะ มาใส่ในถังนี้เตรียมให้เรียบร้อย
อืม
แล้วก็เลี้ยงจะเลี้ยงอยู่ที่ความเค็ม
ครับ
20 ppt ค่ะ
อย่างเช่นทางนี้
400 ลิตรค่ะ 400
400 ลิตรเราต้องใช้ตัวแพลงก์ตอนพืชตัวนั้นอะลงมาประมาณสัก
ใช่ค่ะ น้ำเค็มอ่ะจะอยู่ที่ 320 ลิตรค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็จะเติมน้ำจืดลงไปให้เป็น 400 ลิตรเพราะว่าความเค็มเริ่มต้นของแพลงก์ตอนพืชที่เราเพาะขยายด้านนอกค่ะ
ครับ
จะอยู่ที่ 25 ppt
ครับผม
ค่ะแต่เราเลี้ยงโรติเฟอร์อยู่ที่ 20 ppt ความเค็มนี้เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตค่ะของโรติเฟอร์สายพันธุ์นี้
แล้วก็เอาตัวแพลงก์ตอนโรติเฟอร์
โรติเฟอร์ ค่ะ
ลงไป
ลงไปใช่ค่ะ
ในปริมาณ
อัตราส่วนจะอยู่ที่ 1 กรัมต่อน้ำ 50 ลิตร วิธีการเลี้ยงนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็จะเป็นแบบ
ครับ
batch culture หรือเป็นการให้อาหารและเก็บเกี่ยวครั้งเดียว
อืม
ผ่านไป 3 วันเราทำการเก็บเกี่ยวหมดเลยค่ะ
ครับ เหรอฮะเก็บเกี่ยวยังไงอันนี้เราใช้เก็บเกี่ยวยังไงเอ่ย
ก็จะเป็นการกรองผ่านสวิงค่ะ สวิงกรองแพลงก์ตอน ใช้วิธีการ ท่อลักน้ำเอาค่ะ
และอีกแบบหนึ่งคือ
อีกแบบหนึ่งเป็นแบบ continue culture ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเราให้อาหารผ่านไประยะเวลาประมาณ 3 วัน เราทำการเก็บเกี่ยวครึ่งเดียวค่ะแล้วเราก็เติมน้ำเขียวกลับเข้าไปใหม่
อืม ครับ
ก็คือน้ำแพลงก์ตอนนั่นแหละค่ะ กลับเข้าไปใหม่
แล้วสองวิธีการนี้มันมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันยังไงฮะ
ข้อดีของ batch culture นะคะ เก็บเกี่ยวครั้งเดียวก็คือจะลดการปนเปื้อนค่ะ ยิ่งเลี้ยงนานก็คือการปนเปื้อน
อ๋อ
ยิ่งมีโอกาสปนเปื้อนสูงค่ะ
เกษตรกรสามารถเลือกได้
สามารถเลือกได้ค่ะ
แล้วก็ให้ออกซิเจน
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นการให้ออกซิเจนแบบแรงเลยออกซิเจนเพียงพอต่อตัวโรติเฟอร์ กระจายสารอาหาร กระจายพวกแพลงก์ตอนพืชให้กับโรติเฟอร์ค่ะ
ฮะ
ใช่
จำเป็นจะต้องอยู่แบบนี่ฮะมีหลังคาคลุมอยู่ในเพิง ร่มๆแบบนี้ไหมฮะเดี๋ยวต้องตากแดด
สามารถตากแดดก็ได้ค่ะ หรือเลี้ยงในร่มแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าแดดจัดเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อกระบวนการเจริญเติบโตของโรติเฟอร์ด้วย เขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่แบบเร็วกว่าปกติ ค่ะ ก็คือจะกิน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 เจริญเติบโตแล้วก็ drop จากปกติ 3 วัน
ครับ
ก็จะเร็วขึ้น 2 วัน 1 วันแล้วแต่
อ๋อ
ใช่ค่ะสภาพอากาศ
แสงมีผล
แสงมีผล สภาพอากาศมีผล
ครับ
อาหารมีผล
อ๋อแสดงว่านี่ที่วางไว้ด้านข้างเนี่ยชิดกับชายคานี่ก็คือหนึ่งเพื่อให้แสงเข้ามาด้วย
ค่ะ ให้แสงเข้าถึงใช่ แล้วก็ไม่ร้อนเกินไป
อ๋อครับ หลังจากนั้นการนำไปใช้
การนำไปใช้ในที่นี้ก็สำหรับตัวโรติเฟอร์จะให้ทั้งเป็นอาหารให้กับสัตว์น้ำวัยอ่อน ที่นี่ก็จะมีทั้งตัวลูกปูให้หอยได้ค่ะ
หอยได้
ใช่ให้ปลาได้ลูกปลา
แล้วของที่เป็นแพลงก์ตอนพืชจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากปลา กุ้งให้ได้ไหมปูให้ได้ไหม
ตัวแพลงก์ตอนพืชนะคะ ถ้าสำหรับกุ้งเนี่ยเราจะให้เป็นตัวคีโตซอรัสค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันมีพวกไคติน
ครับ
ที่ ช่วยในการเจริญเติบโตของกุ้ง
ฮะ
ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับปูเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการพรางตัว ช่วงแรกของปูเนี่ยเราจะให้เป็นโรติเฟอร์ แล้วก็จะเอาน้ำเขียวหรือว่าแพลงก์ตอนพืชเนี่ยใส่เข้าไปในบ่อ แล้วก็ให้โรติเฟอร์เข้าไป
ครับ
โรติเฟอร์จะกินแพลงก์ตอนพืชในบ่อ แล้วก็
อืม
เพิ่มการเจริญเติบโตในนั้น แล้วก็ปูก็ไปกินโรติเฟอร์อีกทีหนึ่งมันจะเป็น
ครับผม
ทอดๆแบบนี้ค่ะ
ในทุกขั้นตอนกระบวนการในการเพาะเลี้ยงแพลงก์ตอนทั้งสองชนิดนี้มันมีข้อควรระมัดระวังมีกระบวนการไหนที่มันละเอียดอ่อนมากไหมฮะ
ค่ะ ก็คือในเรื่องของข้อควรระมัดระวัง คือเราต้องแยกโซนให้ชัดเจนค่ะ
อืม
ทั้งแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแพลงก์ตอนสัตว์เข้าไปอยู่ในระบบของแพลงก์ตอนพืชปุ๊บ
อืม
มันจะกินแพลงก์ตอนพืช
ครับ
ดังนั้นแพลงก์ตอนพืชของเราก็จะไม่โต
ตัดวัฏจักรไปเลยอ่ะ
ตัด ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นแยกโซนชัดเจน
คุณผู้ชมฮะหากคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะมาขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมาซื้อตัวเจ้าแพลงก์ตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถสอบถามได้ช่องทางไหนบ้างเอ่ย
สามารถติดตามได้ทางเพจสถานีวิจัยประมงคลองวาฬนะคะแล้วก็สำหรับเบอร์ติดต่อ
ครับ
ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ขึ้นให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะลองมาศึกษานะครับวิธีการแบบนี้ดูถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่จะช่วยในการเพาะขยายพันธุ์แพลงก์ตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบอกว่าเป็นปัญหามากในยุคสมัยนี้ที่สภาพอากาศมันร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเช่นเคยนะครับสามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้นะครับผ่านทาง YouTube Channel ของเรานะครับ search ไปที่เกษตรศาสตร์นำไทยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไหนขอดูหน้าตาหน่อยดิประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เราจับมาแล้วมันจะขุ่นประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่มันเล็กมากเลยนะ
มันเล็กมากค่ะ